ไลฟ์ได้แล้ว สวัสดีครับ อืม ตื่นเต้นอ่ะ ครับวันนี้ ไลฟ์ได้แล้วครับ วันนี้อยู่บ้านทั้งวันครับ แล้วก็เขาให้ถ่ายรูปก็เลยใส่ชุดลิซาดอนที่ชาวบ้านให้มา ขอขอรีวิวชุดก่อนนะครับ มีปีก แต่ว่าในรูปมันมองไม่เห็น โอ้โหตะคริว นี่ครับนี่ ก็มีหาง นะครับ เวลาอยู่บ้านเราก็จะเงาๆเนี่ย แจ๊ ใช่ จัดเตียงด้วย เพราะวันนี้อยู่บ้านก็เลยจัดบ้าน โอเค รีวิวชุดเสร็จแล้วแป๊บนึงครับ ไปเปลี่ยนเสื้อกันนะครับ เอ้ย ไม่เปลี่ยนดีกว่า ถอดยาก กินข้าวครับวันนี้อยู่บ้านแล้วต้องสั่งข้าวมากินเองครับ เพราะปกติกินแต่ข้างนอกบ้านใช่ไหมครับ เพราะว่าไปขอเขากินแล้วเขา เขาไม่ให้กินที่ร้านครับ มันถูกต้องแล้ว อันนี้คือร้านร้านนาราครับ ส่งมาให้กินครับ เห็นมือไหมครับ เห็นมือที่บังอยู่เหมือนรีวิวไหมครับ เนี่ยเห็นมือไหม เฮ้ยหายหนังหมา มึงสิหนังหมา ครับ หนังหมากินข้าวหรือยัง อยากได้ลูเกียแล้วครับพี่สวง อยู่บ้านเล่นเกมอะไรไม่ค่อยได้ครับ โปเกมอนก็เดินออกไปจับฟักไข่อะไรเงี้ยไม่ได้ แล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นข้าว ข้าวผัดอะไรสักอย่าง ข้าวผัดน้ำพริกนะครับ แล้วก็ อันนี้คือทุ่มหนึ่งทุกคนกินข้าวกันยังครับ กินแล้ว อันนี้เป็น อันนี้ผมว่าจะกินอันเนี้ย ที่จริงมันดึกแล้วแต่ว่ามันอยากกินนะครับ เป็นหมูกรอบผัดพริกเกลืออะไรสักอย่าง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ คิดชื่อเอง แต่ว่ามันดูทรงแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ พี่มินครับ มันบินบินยากครับ มันปีกมันเล็กไปหน่อย นะครับพี่มิน แล้วก็ กุ้งอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ครับใครยังไม่อุ้ยแป๊บนึงนะครับเปลี่ยนชุดดีกว่าผมไม่ไหวขอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยวันนี้สีมงคลคือสีอะไรนะ เฮ้ย ใส่เสื้อนี้แหละสีดำก็ได้ ขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ หนังหมามึงจะ อย่าให้ต้องขึ้นนะ โอ้ไปพูดอย่างนี้สิมันมันหยาบคายนะ แจนกินข้าวยัง เอ เอส เอ็ม อาร์ คืออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวกินให้ดูนะครับว่าหมูกินหมูกรอบก่อน คือครับคืออย่างนี้คือคือ หมูกรอบมันไม่มีส่วนที่แบบกัดเข้าไปแล้วมัน เละๆนิ่มๆผมไม่ชอบอย่างนั้นผมชอบหมูกรอบที่กรอบๆแบบ เนี่ยครับ แล้วอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างครับ ไม่กูเห็นแต่คอมเมนต์อบในที่ทุกอันเลยวะโอบไปนะกินอาหารเม็ดเลยวะ จะดีลีทให้คนชื่ออบในทีมมาคอมเมนต์ไม่ได้นี่ทำยังไงครับ กดค้าง ช่างมัน อืม ขอรีวิวนะครับอันนี้เป็นของที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับ อันนี้แกงก้าครับ อันนี้เอฟี่เป็นเมนในวงการโปเกมอน แล้วก็ ใครรู้ใครรู้จักอันนี้บ้างครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเมนในวงการดิจิมอน แล้วก็ อันนี้ไม่ได้เป็นเมนแต่ซื้อมาน่ารักน่ารักเฉยๆครับ อันนี้ Snow Leopard ครับเป็นเมนไม่เชิงเมนเป็นเมนรองในวงการสัตว์ป่า เป็นเสือดาวหิมะ อันนี้กาดี้ครับ ไม่ได้เป็นเมนนะเป็นโปเกมอนธรรมดา ในปิกาจู จะเป็นเฉยๆเหมือนกันครับ ถ้าเมนเราก็จะมีเยอะหน่อย นะครับ หายไปไหนฮะ อ๋อ นี่ครับเมนเราจะมีหลายตัวหน่อย อันนี้ก็เป็นเมนวงการดิสนีย์ ขออ่านคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ว่าเกมโปเกมอนนะครับเขาเกมโปเกมอนเขามีสำหรับแบบเป็น โปรโมชั่นในช่วงที่มีเชื้อโรคระบาดนะครับเพราะว่าให้ฟักไข่ได้ลดลดระยะทางไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ Stardust เพิ่มขึ้นนะถ้าใครอยากเล่นช่วงนี้ก็ก็เล่นได้ แล้วก็เดินวนๆไปในบ้าน อืมขอโทษครับงั้นเคลียร์ให้หมดก่อน พาว กินข้าวยังพาว พี่โจ้ดีครับ กินนะครับพี่โจ้หมูกรอบ อ๋อหวีผมได้ครับ ทักพาว แต่ไลฟ์ไม่ไม่ค่อยจะรู้จะพูดอะไรมีใครอยากถามอะไรไหมครับ นี่จัดห้องก่อนไลฟ์ไหมจัดครับ ชื่ออะไรอ๋อชื่อเต้ครับ กดกล้องหน่อยไม่ได้ครับถ้ากดอีกนิดเพราะว่าใช้เครื่องที่ไลฟ์พิงผนังอยู่มันเลยต้องเอียงๆอย่างนี้นิดนึง เหมียนหมาคือใครครับที่ว่าผมเหรอหรือว่าหมูกรอบ อ๋อ วันนี้จะไลฟ์เป็นหมวดหมู่ครับวันนี้เป็นหมวดหมู่การกินข้าวเย็นเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะ อ่าไลฟ์เกี่ยวกับ อ่าอาหารสุขภาพที่กักตุนไว้ครับทั้งที่ซื้อเองแล้วก็ที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับเพราะว่ามีอาหาร มีอาหารธัญพืชอะไรเงี้ยเต็มห้องเลย ครับ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรคนเดียวพูดคนเดียวไม่เก่ง ไม่เห็นมีใครถามเลยเลย อะไรนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวันรีวิว ไอ ที หนึ่งวันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีวิวเอ่อ Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra ครับ ฟังร้องเพลงเดี๋ยวได้ฟังครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ไลฟ์กินเค้กเหรอครับ มีครับ เดี๋ยวกินข้าวกินของข้าวก่อน นี่ครับ มีข้าวแช่ด้วย แล้วก็ นี่ครับเป็นมะยงชิด เดี๋ยวผมกินให้ดู มะยงชิดเป็นแบบผลไม้โปรดอย่างหนึ่ง แต่คนเมื่อกี้มีคนถามว่า น้ำหัวเตียงเอาไว้ทำอันเนี้ยครับ เพราะว่าตอนที่เลือดกำเดา หมายถึงว่าเขาบอกให้เอาน้ำไว้ ที่หัวเตียงด้วย มันจะได้แบบอากาศในห้องเวลาเปิดแอร์เย็นๆมันจะได้ไม่แห้งเกินอะไรเงี้ย ก็ต้องมีแบบ เอาน้ำใส่ถังใส่อะไรไว้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่ของผมไม่มีถังก็เลย ที่จริงใช้จานนี่ไม่รู้มันเล็กไปหรือเปล่า แต่ว่าทำเพื่อความสบายใจครับ ตกเลย ทำไม ทำไงเนี่ย เฮ้ย ทำไงวะเนี่ย อ๋อหันกลับอีกแล้ว เกือบจอแตก ใครไม่มีอะไรหมายถึงว่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันจะสั่งข้าวอะไรสั่งที่ร้านนาราทานได้นะครับ อร่อยครับ เป็นอาหารไทย อาหารฝรั่งก็มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมสั่งมามีข้าวแช่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ข้าวแช่โชว์ อืมรีวิวกล้องได้ครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้ขอเป็นรีวิวข้าวเย็นก่อนละกันเดี๋ยววันอื่นจะมีรีวิวแบบ ไอทีของไอทีแล้วก็จัดของแล้วก็อาหารสุขภาพครับ อันนี้เป็น intro เฉยๆครับ ซ้อมซ้อมไลฟ์พอไลฟ์ไม่ค่อยเป็น อร่อยครับ ไลฟ์กับพี่ออฟเหรอ เมื่อวานเพิ่งไลฟ์กับพี่ออฟไปงั้น เอาจริงผมก็ไม่คือปกติเราไม่ค่อยอยู่บ้านทั้งวันไงก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่คิดไปคิดมาที่จริงที่บ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะมาก ผมมีหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านเยอะมากแล้วก็มีบ้านที่ยังไม่ได้จัด แล้วก็ มีอาหารที่ยังไม่ได้กินที่พอไปเช็ควันนี้แล้วอีกหลายๆอันใกล้จะหมดอายุก็เดี๋ยวต้องรีบกินครับ เล่นเป็นสัตว์ให้ดูหน่อยไม่เคยเล่นเลยพี่นมเล่นเป็นสัตว์ทำไง สนใจรีวิวสมุนไพรไหมได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวสมุนไพร รีวิวใครก็ได้ใน จี เอ็ม ที วี ใครดีอ่ะ พูดพูดมาหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ไปขอกินข้าวกับคนอื่นดีกว่าเหงาอ่ะ หาคนไลฟ์ด้วยดีกว่า ปื้มปุริมสนใจไลฟ์ไหม บอสไม่รับอ่ะ ของที่แฟนคลับให้ครับเดี๋ยว วันนี้รื้อออกมาจากถุงทั้งหมดนะครับแต่คือที่จริงแยกของกินไปหมดแล้วแต่ว่ารื้อออกมาจากถุงแล้วก็ เดี๋ยวกันเนี่ยเอ้า
อะไรของมึง อีเต
เอาของผมมากองน้ำ
เอ้ยคุณเตครับว่า
เดี๋ยวปะ
ไม่นะ
ไม่ค่อยเนอะ
อืมดูเรียบร้อยดี
เนี่ย อันนี้คืออาหารจะหมวดหมู่อาหารสุขภาพ
อะไรนะ
แต่ว่า
นี่คืออุ้ย
นมถั่วเหลืองอันนึงกินเข้าไปวันนี้ ซื้อมาหวานน้อยแต่ว่าเปรี้ยวเลยก็คือมันเสียเพราะว่าตรงนี้มัน
เขาเขียนหรือเปล่าว่าหวานน้อยเปรี้ยวมาก
อะไร หวานน้อยแต่เปรี้ยวมาก นะตั้งตั้งก่อน บอสเป็นคนที่แพนิคมากในภาวะนี้ซึ่งจริงมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะบอสอยู่กับอาศัยอยู่กับพ่อ ซึ่งพ่อบอสแก่แล้ว
ก็ไม่ค่อยนะ
แล้วบอสใส่ตัวสำคัญครับตัว ก็คือ
ก็
ไปไม่ทัน
ไม่ค่อยนะ เป็นคนมีสติ
แต่ บอสทำไมไม่กลับ
ไม่ค่อยนะ
อันนี้คือเราตั้งใจ
ฮะอะไรนะ วัดทุกประมาณ ชั่วโมงครึ่งอ่ะคือถี่กว่าที่โรงพยาบาลอีกอ่ะ
ที่ตึกแกรมมี่ ปวด ได้สูงสุด เมื่อวาน
อุ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเป็นประเด็น สามหกจุด เจ็ด
สามหกจุดหกนี่
สามหกจุดหกหรอ
อืม
เขาว่ามัน
ไม่เป็นไร
ยิงยิงอะมันต้องบวก มันไม่ได้มันไม่เสถียรเว้ย
เอาหรอ
ใช่แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่า
โอเค
ถ่ายแล้ว ความนิดนึงเนี้ยกลัวเลยกลัวแบบกลัวเป็นอาการท้องเสียอ่อนๆก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไม่กล้าถ่ายอ้ำเลย
เราเป็นง่ายมากตอนนี้เราเป็นทุกอย่างง่ายมากตรงนี้อาการทุกอย่างของเราสามารถลากข้อความได้หมด
ก็เลยต้องเขาบอกว่า
ถ้าจะบอกให้ตอนนี้รู้สึกว่าตัวร้อนได้ไหมก็รู้สึกได้
เขาบอกให้ บอกให้กั้นหายใจแล้วอะไรนะจะไออะไรอย่างหนึ่งปะ
แต่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นวิธีที่เป็น fake news
เอา fake news เหรอ
ที่กั้นหายใจสักสิบวิแล้วดูว่าเราไอหรือว่าเราเจ็บหน้าอกไหมใช่ไหม
อืมอืมอืม
เขาว่าเป็นเขาว่ากันว่าเป็น
ลองร้อง
fake news
ปัก
อะไรนะ
ร้องเพลงของเแล้วหายใจไม่ทันปกติปะ เพราะ ท่อนที่มันต้องแบบไม่ค่อยแล้วมันแบบรู้สึกว่าเราร้องไม่ไม่ได้ตอนแรกก็เลยกลัวเลยว่า ก็เลยต้องไปเจอพี่โอมว่าเขาไลฟ์แล้วเขาร้องได้หรือเปล่า <laughs> เขาเขาร้องได้ปกติอะแต่ว่ามันมันมันแทบไม่มีหายใจเลยอะไม่มีช่องว่างหายใจ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคโควิด
อะไร
นะ ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวข้าวแล้วนะครับ บายบาย
เออไปเหอะปล่อยกูไปโอเค
อันนี้นี่
บ๊ายบาย